สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เจอกันค่ะ คลิปที่ 23 แล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 18 นะคะ ก็คือการหาหอรมอค่ะ โดยวิธีการหาร พิจารณาหอรมอของ 48 และ 72 ค่ะ วิธีการหารเขาก็บอกว่าเราจะต้องหาร อันดับแรกเขาให้เราใช้แม่ 2 ในการหารก่อนนะคะ ในตัวอย่าง เอาแม่ 2 2 อะไรถึงจะได้ 48 คะ2คูณ24 หนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ 24 นะคะ 2 อะไรถึงจะได้ 72 2คูณ36 ค่ะ เรามาดูขั้นที่ 2 เลยนะคะ หาหอรมอร่วมของ 24 และ 36 โดยใช้แม่ 6 ค่ะ ก็เอาแม่ 6 มาหารต่อเลยนะคะ ก็ 6 อะไรถึงจะได้ 24 6คูณ4เป็น 24 ค่ะ 6 อะไรถึงจะได้ 36 6คูณ6เป็น 36 ค่ะ เราสามารถหาได้อีกค่ะ เรามาดูขั้นที่ 3 เลยค่ะ หาตัวร่วมค่ะของ 4 และก็ 6 ค่ะ โดยใช้แม่อะไร แม่ 2 ค่ะ เอา 2 มาหารต่อเลยนะคะ เอา 2 มาหาร 4 แล้วก็ 6 ค่ะ เราจะหารต่อกันลงมาเรื่อยๆ จนกว่าที่จะไม่มีตัวไหนหารได้เลยนะคะ 2 อะไรถึงจะได้ 4 2คูณ2เป็น 4 2 อะไรถึงจะได้ 6 2คูณ3เป็น 6 มีอะไรหารทั้ง 2 แล้วก็ 3 ได้ลงตัวไหมคะ ได้ไหมคะ คือ 1 ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะไม่นิยมเขียนค่ะ ดังนั้นค่ะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 48 และ 72 ค่ะ คืออะไรคะ เวลาตอบนะคะ ให้เราเอาตัวตรงหน้าเครื่องหมายหารนะคะ มาตอบค่ะ ก็คือ2คูณ6คูณ2ค่ะ ก็2 6เป็น 12 ใช่ไหมคะ 12คูณ2ก็เป็น 24 ค่ะ แสดงว่าหอรมอของ 48 และ 72 ก็คือ 24 นะคะ เราเปิดหนังสือหน้าที่ 19 ค่ะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้จะมีด้วยกัน 3 ตัวค่ะ ให้เราหาก็จะมี 80 96 แล้วก็ 112 ค่ะ 3 ขั้นเหมือนเดิม อะไรคะที่หาร 80 96 และ 112 เอาแม่ 2 มาก่อนนะคะ 2 อะไรถึงจะได้ 80 2คูณ40 ค่ะ 2 อะไรถึงจะได้ 96 2คูณ48 นะคะ 2 อะไรถึงจะได้ 112 2คูณ56 ค่ะ เรามาดูขั้นที่ 2 ต่อเลยนะคะ เอาผลลัพธ์ที่เราหาได้ตรงนี้นะคะ มาหารต่อ โดยเอาแม่4มาหารค่ะ 4อะไรถึงจะได้ 40 4คูณ10นะคะ 4อะไรถึงจะได้ 48 4คูณ12ค่ะ 4อะไรคะถึงจะได้ 56 4คูณ14นะคะ เราสามารถหาต่อได้เรามาดูขั้นที่3เลยค่ะ โดยเอาแม่2มาเป็นตัวหารนะคะ ก็จะมี 10 12 และ 14 ค่ะ เอาแม่2มาหารก็เขียนไว้ข้างหน้าค่ะ 2อะไรถึงจะได้ 10 2คูณ5 2อะไรถึงจะได้ 12 2คูณ6นะคะ 2อะไรถึงจะได้ 14 2คูณ7มีอะไรหารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ หมดแล้ว ดังนั้นค่ะ หรม.ของ 80 96 และ 112 ก็คืออะไรคะ ก็คือข้างหน้าเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือ2คูณ4คูณ2ค่ะ เป็นเท่าไหร่2คูณ4เป็น8นะคะ8คูณ2เป็น16 ตอบ16ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 20 เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้างบนค่ะ หาหรม.ของ 15 45 และ 90 นะคะ วิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ เขียนลงไปค่ะ ตั้งหารสั้นค่ะ 15 45 และ 90 ห้ามเขียนชิดกันนะคะ เขียนห่างกันนิดนึงค่ะ มีอะไรบ้างคะที่หาร 15 45 และ 90 ได้ลงตัว เอาแม่ 3 มาก่อนค่ะ 3 อะไรถึงจะได้ 15 3คูณ5เป็น 15 3 อะไรถึงจะได้ 45 3คูณ15 ค่ะ และ 3 อะไรถึงจะได้ 90 3คูณ30 นะคะ หารได้ต่อก็คือเอาแม่ 5 มาหารค่ะ 5 อะไรถึงจะได้ 5 5 1 เป็น 5 5 อะไรถึงจะได้ 15 5 3 15 ค่ะ 5 อะไรถึงจะได้ 30 5 6 ค่ะ สามารถหาร 3 จำนวนนี้ได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มี แสดงว่าหรม.ของ 15 และ 45 90 ก็คือ 3คูณ5ค่ะ ก็3คูณ5เท่ากับ 15 ตอบ 15 เป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูการบ้านเลยค่ะ การบ้านนะคะ หนังสือเรียนหน้าที่ 20 ให้หนูทำในสมุดนะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ